ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ
เย่ไว้หลอกอ่ะ
ยกเว้นอันนี้นะครับ
โอ้ไม่รู้ละมันอยู่ในน้ำแล้ว
โอเค ถ้าอยู่ในน้ำไม่เป็นไรที่ถ้าอันนี้อะไม่เอาหม้อนี้ไม่เอาอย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 า
ยายยาย ยายยายเอานี่ใส่หม้อยายยายยายตักอันนี้ใส่หม้ออีก
เฮ้ยเมื่อกี้นินทาอะไร
นี่
เออ
ว่าอะไรกัน
ครับ
ผสมหมดสิบบาท
เออของคุณสั่งเลย
เอ็งกินเผ็ดเก่งจัง เอ็งรอเขา
จำไม่ได้
เอ็งรอดูเขาปรุงไหมดูดิไอบอลกินเผ็ดโคตรเก่ง
เขาก็กินเห็ดเป็น
อันนี้ 10 บาท
มึงเอาวางไว้คืน
เฮ้ยขอโทษ
อ่า
มึงแล้วมึงใช้สองอัน
นะ
ไข่หมดแล้ว
เออ
เอาก๋วยจั๊บได้ผมเส้นหมี่ค่ะใส่ไส้กับใส่ไส้กับไข่
คนไหนไม่สั่งยายรูดเลยนะ สามเส้นซ้อนเลยนะ ยายจะรูด
คนกินร้านนี้แล้วบอกว่าอร่อย
นี่ เด็ก ๆ บอกว่าอร่อยนะ
จริงเหรอ
เธอชอบใช่ไหมไปเลย เยอะแยะ
เดี๋ยวมา
มันจะไม่อร่อยมันจะไม่อร่อยเลยถ้าเองไม่ใส่
ใช่
ยายไม่ได้ชอบชอบมากที่สุดในจักรวาลเลย
ไม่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 ใช่ยายไม่ใช่
มันบอกว่าผักร้านยายสดสะอาดน่ากินมากเลย
นี่ รู้จักมารอกินนะเด็ก ๆ โอ้โฮ
ร้านนี้ต่อแถวยาวเนาะ
โชคเองต้องโชว์แบบ
คนไหนมาชมของยายว่าไม่อร่อย ยายจะหยุดขายเป็นเดือน
ไม่อร่อยเลยครับเลยเฮ้ย
ยายยายยายหยุดขายนะ
เฮ้ยเอาตี
ยายจะหยุดเป็นเดือนเลยแหละ ยายจะแก่
ไม่ได้อ่ะนี่
เราสอง
10 บาท ยายก็ขายนะ 10 บาท 20 บาท ขายหมด แต่เริ่มต้นที่ 10 บาทนะคะทุกคน ยายให้เยอะด้วยนะ เด็ก ๆ ติดใจนะคะ ตอนนี้คิวเยอะมาก เราจะสั่งก๋วยจั๊บนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง คิวน่าจะประมาณ
ตรงนี้เออเส้นก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเดินได้ เอาไข่เอาอยู่
เนี่ยทำได้ไข่เนี่ย
อ๋อนี่ไง
เหรียญเดียวเหรอ
ครับเหรออีกอย่างหนึ่งอยู่แต่ว่าแม่
ไม่น้ำหนึ่งเอาเงินทอนให้กูสิบบาท
ตัวใหญ่แล้วลองกินยี่สิบสักทีสิ
โอ้ยผมไม่เคยผมไม่เคยเออผมกินบ่อยแล้ว
10 บาทเองนะ
สามสิบก็เคยมาแล้ว
ยายใจดีนะ
บ๊ายบาย
คุยหยอกล้อเด็ก ๆ เด็ก ๆ ชอบ
เมษา
โอ้ยายขอเยอะ
บ๊ายบาย
ไม่มีไส้เหรอวันนี้
มี
เอามาด้วย ไม่รู้อ่ะกินไส้แล้วติดใจยังไงก็ไม่รู้
เออ มันไม่ใช่ไส้ปลอมอ่ะไส้ยายน่ะ
แต่เวลากินเลือดแล้วยังไงก็ไม่ชอบเหมือนเดิม
เลือดอร่อยนะลูกยายยายเคี่ยวไว้ในน้ำน่ะ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนะไม่ใช่มันไม่คาวนะ
อันนี้ก็ 10 บาท
นะ
อันนี้ 10 บาทนะคะ อร่อยนะคะเจ้านี้ เดี๋ยวเราจะสั่งไป คือคิวเยอะมากเลยนะ
ผสมหมดอ่ะเอ้ยมึงอย่าหล่อดิยายผสมหมด
ชิมน้ำซุปก่อนนะคุณ
โอ้ย
ค่อยปรุง
ผมจำรสชาติได้แล้วยาย
เออจำรสชาติได้ก็ขอบใจมาก มันได้คำตอบสุดท้ายมาพูดกับยายดีมาก
ขั้นต่ำสิบบาท
ไหน อ่า
สิบบาท
เอาตัวนี้มาเบิ่งแน่
ดูสีพริก.